ไอ้ตัวนี้ก็มีเสื้อเกราะไม่ใส่กัน
จอเจียไปดูไปขวาแค่ถลอกแต่ข้างซ้ายนี่ฉีกขาด
เดี๋ยวค่อยกลับไปอ่าน
<laughs> ควรถืออะไรตี
เฮ้ยอย่ายุ่งกับคนมีพวก
<laughs>
เราไปเอารถก่อนสิ่งแรกต้องไปเอารถก่อนแล้วก็ขับกลับ
จำทางถูกใช่ไหมเนี่ย
จำได้จำได้จำได้
หมาหอนแล้วนะ
หมาหอนแล้วเหรอ
สี่ทุ่มครึ่ง
อ่ะงั้นวิ่ง
<coughs> โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ย หนึ่งตัว มีอะไรจิ้มหลังอยู่ด้วย
เขาโหดจัง โอ้อีนี่รวย
ข้างหลังมาอีกตัวหนึ่ง
หมวกเบเล่ด้วย
<laughs>
เจ๊ครับหมวกเบเล่ยังไงวะ มึงใส่ชุดไอ้นี่มาใส่ชุดเขาเรียกอะไรนะชุด
ครูลูกสอนครูสอนลูกเสือ
มีไฟแช็ก มีไฟแช็กอยู่ในศพ
ถือไปเลย
ถ้าถือตัวน่าจะหนัก
มันจะหนักว่าไฟแจ็คอันเดียว
มันหนักเพราะถังน้ำมันนี่แหละโยน
<laughs> ไอ้ทางนี้คุ้นๆไป
เย่ถึงแล้ว
เคลียร์คนแล้วใช่ไหมผมวิ่งแล้วนะ
นี่รถลุงอ่ะเออใช่
ใช่แล้วครับของจะเต็มแล้วนะ
ให้กดคันไหนคันเขียวหรือคันฟ้า
ฟ้า
คันนี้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 เธอมาอยู่ด้านข้างฝั่งนี้อยู่
กดเติมน้ำมันเลยได้ใช่ไหม
ใช่ก่อนจะเติมน้ำมันเลย
สุดยอดรีบขึ้นรถจริงๆคนนั้น เขาไม่ทิ้งหรอกไม่มีใครทิ้งกันหรอก
เนี่ยทุกคนจะทิ้งคนเติมน้ำมันแล้วแหละดูท่า
ขับเงียบๆนะลุง
โอ้
เสียงรถก็แบบว่า
ตายแน่พวกเราตายบูแน่
<laughs> ลุงอย่า ลุงค่อยๆขับก็ได้ไปช้าๆอย่าแหลก
จะพยายามทุกอย่างที่คุณบอกผมจะพยายามทุกอย่างเฮ้ยเธอเติมน้ำมันแล้วเหรอเติมหมด
<laughs>
เติมแล้วยังมีอยู่ในถังอีก
แล้วเหรอ อ๋ออ๋อเหรอ
อืม
ทำไม
ไม่เคยงงว่าทำไมน้ำมันขึ้นมานิดเดียว
มัน
ลุงแหลกว่ะ
ไม่แหลกเท่าไหร่
แหลกหน่อยๆโอ้ยอย่าชน
อ๋อโห อ๋อ
ไอ้กระแบงเอ้ย
ว้า
เสียว
วดีนะประสบการณ์20 ปีมาใช้
หักหลบมานะหักหลบมาแล้ว 20 ปี
ใช่
สงสัยได้หักหลบทองคำ ข้างหน้าคน
เฮ้ย คนเหรอมันมีใครอีกอะมันมีใครอีก
<laughs>
โอ้มาเป็นฝูงเลยคุณ โอ้ออกซ้ายออกซ้าย
ซ้ายซ้ายเหอะซ้ายเหอะ
ออกซ้าย
ใส่ไม่ได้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 เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
ไอ้ตรงนี้ไหนอ่ะนี่ที่จอดรถดีกว่า
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวหลง
แกถึงบ้านแล้วนะ
ถึงบ้านแล้วลุง
ถึงบ้านแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเฉพาะอาหารไว้ก่อนอย่างเดียวเอาอาหารใส่ตัวไว้ก่อนอย่างเดียวเอาเฉพาะอาหารนะเอาเท่าที่เอาไปได้
เอาดิบหรือป๋อง
เอาดิบด้วยป๋องด้วยทุกอย่างเอาไปให้หมดเลย
ผมเติมน้ำมันให้อีกรอบไหม
เติมเลยเธอเติมให้เต็มถังเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกลุ่มซอมบี้อีกรอบนึงนะผมบอกไว้ก่อนนะ
เติมดีกว่า รถลุงไม่แนบติดพื้นเลยเหรอวะ โคตรหนักเลยนะ
เอา
รู้สึกป่วยแล้วเด้อผมรู้สึกป่วยแล้วเด้อ
อ่ะไปไปไป
อ่ะพร้อมยังครับ
ไปไหนนะ
มาขึ้นรถมาขึ้นรถเดี๋ยวเราจะย้ายบ้าน
วันแหนบติดแน่
โอ้โหน้ำมันครึ่งถังเลยนะเนี่ยเธอใส่ไป
จ่ายหมดแล้วอ่ะ
ครบยัง
ครบแล้วไปเถอะขึ้นรถ
ครบนะ ถามว่าทำไมต้องไปอยู่หลังนี้เพราะว่า เอาแฟชั่นแฟชั่นเอือกว่าแล้วเราจะบอกว่าที่อยู่ที่เนี่ยมันอยู่ห่างไกลชนบทดี นี่เราออกต่างเมืองมาแล้วเนี่ย
ทำไมได้ยินเสียงคนยกขวดแก้ว
ไม่ใช่ผม ลุกรถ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 โอ้โห
เอ้ยโอ้โห โอ้โห เยอะว่ะ โอ
น่าได้ยินเสียงคน้ ยกขวดแก้วอีกแล้ว
เฟิร์นกินเฟิร์นกิน
เฮ้ยทำไมเยอะจัง
ทางซ้ายมีคลองเล็กๆหรือแม่น้ำ
นี่แหละตรงนี้แหละใกล้แหล่งน้ำมากนี่เห็นรั้วบ้านแล้วเห็นรั้วบ้านแล้ว นี่คือบ้านหลังนี้แหละที่เราจะอยู่กัน หลังใหญ่
โห ใหญ่จัง
มีโรงรถด้วยนะครับขอบอกไว้ก่อนนะ
ลงเลยไหม
ไปเคลียร์เลย
<coughs>
ผมว่าน่าจะมีซอมบี้อยู่นะแต่ขอเคลียร์รอบๆบ้านก่อนนะ
หน้าต่างเปิดอยู่ฮะ
หน้าต่างเปิดอยู่ บานหนึ่ง
เดี๋ยวผมเข้าไปเปิดประตูเดี๋ยวให้ข้างในให้
ไหวนะ เปิดประตูแล้วลงปิดหน้าต่างทำไม
ไว้ ผมกดผิดผมกดผิด
<laughs> ผมว่าบ้านไม่ล็อกนะ
อ้าวชิบหาย <laughs> เฮ้ย
<laughs>
มีเสียงใครเสียงใครมา
ลงรถลงรถ
โอ้โหตกใจหมด แม่ ไอเราก็นึกว่าใครมาตีอยู่ เคลียร์ทุกห้องเลยเคลียร์ทุกห้องก่อน
ผมก็ว่าบ้านเป็นล็อก
อ๋อลงรถใช่ไหมเนี่ยเอารถมาจอดในโรงรถได้
มีถัง
ลงขับเลย
หลังเนี้ย
น้ำมันด้วย
ลงขับเข้ามาจอดเลย
ที่ฉันมีถังน้ำมัน
มันหลังใหญ่เนี่ยมันคือหลังที่เราจะอยู่ได้เอาขอโทษครับ
อ้าว อ้าวมีคนหาเรื่องผมครับ
ทำไมมันมืดจังเลย
เปิดไฟเดี๋ยว
ปิดม่านก่อน
เอ้าผมเปิดไฟแล้วกด นี่ห้องครัวมี
เดี๋ยวปิดม่านก่อน
อันนี้หลังบ้านเอ้ยมีอะไรเขาเรียกเครื่องอะไรนะ
ทำความร้อน
อ้า อ้าอ้า
เฮ้ยมีแม่บ้านเจ้าของบ้านมาเจ้าของบ้าน
ไหนว้ายเหี้ยตกใจ
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
<laughs> จะเป็นดม
ผมหนีละผมไม่อยู่
ถอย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 
เจ้าของบ้าน อันนี้ไงมีหมวกอาบน้ำด้วยเจ้าของบ้านยังอาบน้ำเพิ่ง
ใครโดนนะใครโดนนะ
ใครโดนเมื่อกี้ใครโดน
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ผมอะ
โอ้ยห้องครัวใหญ่มากบอกเลยเอาอาหารสดมาไหมยัง อาหารสดมาใส่ตู้เย็นก่อน
เดี๋ยว ผมทิ้งศพไว้นอกบ้านก่อน
ปิดม่านนะมีม่านมา
ต่อไปภารกิจคือหาผ้าม่านมานะฮะแล้วก็มาไล่ปิดหน้าต่างทุกบานที่มีอยู่
ใช่แล้วนั่นห้องครัวไม่ใช่
ผมมีผ้าม่าน
อ๋อคนละ
อันนี้ห้องกิน
2 อัน
เออแปะห้องนั่นให้หน่อยเฟิร์น
ข้าว
ห้องไหนพี่
คุณ
ห้
ไอห้องซักผ้าห้องซักผ้า
อง
ห้องซักผ้าปิดได้ปิดม่านเลยปิดให้หมด
ไหน
นั่นแหละ
บอกเฟิร์นหน่อยว่าอยู่ไหน
ผมไม่แน่ใจว่าอีกหลังหนึ่งมันจะมีกำแพงกันหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวรอเช้าอีกทีแล้วกันอ่ะใครทำอาหารให้ผมกินก่อนหน่อยได้ไหมฮะ
เฮ้ยมี baby food แครอทอะ แล้วขนมปังเน่าแล้ว
โอเคผมเริ่มรู้สึกไม่สบายแล้ว
ผมจะทำความสะอาดที่นี่หลุมฝังศพใส่ได้ต้อง5 ศพเลย
ใช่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 
น้อยก็เป็นเจ้าของบ้านนี้เราจะสดุดีให้กับท่าน
เดี๋ยวเช้าเดี๋ยวขอทีมหนึ่ง ไปช่วยผมหน่อย ผมจะไปเคลียร์บ้านสองหลังอ้าวมีสาม ชามชุบ สามชามซุป
จำจับจุบจุบยำเน่ายัง
ยังไม่เน่ายังไม่เน่ายังเป็นดิบอยู่ป้ามันน่าจะทำไว้ โอเค มาผมขอทีมหน่อยอยากรู้ว่าไอ้กำแพง หญ้าอย่างเงี้ยมันกันซอมบี้ได้ป่าวะ
ไม่ได้หรอกครับเรายังเดินทะลุเลย
โอ้โห
<laughs>
เนี่ยมันมีอีกหลังหนึ่งหลังใหญ่ฟาดซะเลยดีไหม
เอ้ยเดี๋ยวดัง
มันเปิดเอาโคบาเปิดประตูยังไงเนี่ย ฮะ
เฮ้ย ลุงผมได้ยินเสียงคงแคงคงแคง
นี่ไง นี่ไง ไอ้มาดูสาวอาบน้ำ
<laughs>
<laughs> เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า
มันงัดได้อะ
ไม่ได้ว่ะ
เป็นหนังสือวิจัยเต็มเลยฉันจะอ่านอันนี้ เกี่ยวกับ herb
อ้าว
มันผมจะเข้าผมจะเข้า
โอ้โทษ
เอาเร็วเข้าพร้อมกันอีก ไกด์พร้อมไหม
ลุงเปิดดิ
ผมเปิดประตูให้
คุณบ้านนี้มีหนังสือวิจัยเต็มเลย
พักดิพักดิ
เออ ลงไปกระทืบเดี๋ยวลงกระทืบ
ตื้มมาเลยตื้มสิ อะไรวะ
ไป
DIMO นี่อะไรวะ AME Dome
ดิม
Dream
ดริม
คืออะไรอะแป้งผัดหน้าเหรอ
ไม่รู้
ฮะ
เอาไปทิ้งก่อน
คืออะไรแป้งผัดหน้า
โว้ยศพประเด็นหนักที่หายเลย
บ้านนี้มี textbook อะ
หลังไหนเนี่ยที่เธอไปเนี่ย
หนังที่เราอยู่เนี่ยแหละชั้นหนังสือมันอยู่ตรง
อ๋อ
เตาผิง
เฮ้ยไกด์
ฮะฮะฮะ
เจ้าของดีว่ะ
จะอะไร
Firework Rocket พุ
เดี๋ยวก็ระเบิดบ้านเลย
จุดเรียก ซอมบี้มาที่นี่ได้
<laughs> อย่า ผมเจอเข็มผมจะเอาเข็มกลับบ้าน
เพราะมันมีหนังสือเกี่ยวกับสมุนไพรด้วยนะมาอ่านกันด้วยนะ
เฮ้ยมีเครื่องตัดหญ้าก็มี
เอออันนั้นต้องอ่านอันนั้นต้องอ่าน
Metal Saw
จะได้แยกเบอร์รี่กันได้
Sawdust คลาดโอ้โห อุปกรณ์ทำสวนเต็มเลยว่ะ มีเหล้ามีไวน์แดงด้วย
ลุงไปอยู่ตรงไหน
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างนี่ไง
ผมอยู่ในครัวผมยังเก็บของไว้หมดเลยลุงไปเจอลุงจะเนี่ย
กำลัง เอาเหรอ ผมเดินไปทั่วผมยังไม่ได้เก็บของเลยโอ้โห
ผมเดินไปทั่วฟังไว้ไกด์ฟังไว้
ผมเดินไปทั่วอยู่
เฮ้ยเสียงคอปเตอร์มาทางนี้อ่ะ ได้ยินเสียงคอปเตอร์มาทางบ้าน
ต้องระวังแล้วนะเนี่ยใช่ใช่ใช่ต้องระวังแล้วนะ ถ้ามันมาแถวเนี้ย มันคือการเอาความหายนะมาหาเราเลยนั่นน่ะ เนี่ย เอาหายนะมาหาเราเลยนะเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้ อย่าไปอยากตา <laughs>
เออ
โอ้ย
<laughs>
สภาพ
มันบาปกรรม ชาตินี้เรา ต้องลาจากกันแล้วไก เออ ไกลแล้วต้องลาจากกันแล้ว
เดี๋ยวผมฝากให้แค่เจ้าของบ้านตรงนั้นเลย
อ้าวแผลกูหายหมดแล้วนี่หว่า อ้าว อ้าว
สรุปจะตายไหมเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมมันบอกบาดเจ็บร้ายแรงมาก
ลุงยังไม่แกะผ้าพันแผลดูอ่ะดิ
เฮ้ยเก็บพันแผลเอ้ยหมดแล้วนี่ ไม่เหลือแล้ว อ้าว เอากูไปกินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยว เอ้าแผลหายหมดแล้วนี่ก็จะจามอย่างเดียว
ผมพร้อม
ขอพักก่อน
ผมเตรียมพร้อมตลอดเป็นเจ้าคาดรออยู่
โอ้ไม่ไหวไม่ทันแล้วไกด์ไปทำบ้านด่วนแล้วบ้านด่วนไม่ไหวแล้วกูกำลังจะตาย กูกำลังจะตาย
มันนั่งทำใจต่อ
ใจก่อนละ ไกด์ไม่ต้องนะเดี๋ยว มันใกล้ตายแล้วเลือดเหลือ7แล้ว 7.8 แล้วเป็นไข้ทรมานหนักมากมีความเสี่ยงสูงที่จะตายควรพักผ่อนให้เพียงพอกูพักแล้ว กูนั่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันต้องหลับนะต้องหลับ
หลับเดหลับเดหลับเดหลับก็ได้ ไม่ได้ขุดกูขุดกูขุดกูขุดแล้วเนี่ยขุดแม่งเลย
เอาไว้มือฉีก
ทำประโยชน์ทำประโยชน์ต่อ ทำประโยชน์ทำประโยชน์ มันต้องมีปลูกต้นไม้รอบหลุมศพเว้ย ก่อนตายก่อนตายทันไหมลูกทันไหมก่อนตาย ขุดดินไป
เลือดแล้วเลือดแล้วมือฉีกแล้ว
ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายที่เราจะอ้าวเหี้ยมือของคุณได้รับบาดเจ็บมากเกินไป อ่ะกูนั่งก็ได้
ไม่ได้มีอะไรดีเลยตอนนี้วิดพื้นไป
เวหยุดวิดพื้นได้วิดพื้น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 ก่อนตาย ดันพื้น เอาจนกว่า ชีวิตกูจะหาไม่ได้เหี้ยมันบอกว่ากูเหนื่อยเกินไปไกลแล้ว3 2.9 2.8 2.7เหมือนนั่งนับเลข แล้วก็ย้อนคืนวันไปสู่อดีตชาติที่เคยทำ
จะตายก็ไม่ตายสักที
เราเคยทำความดีเอาไว้มากมาย ฮึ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 
เห็นสภาพ
ดูดิครับไอ้นั่นมันจะรอเจาะผมครับไอ้คนเนี้ยครับ มันจะรอเจาะผมครับ มันรอช่วงผมครับ ก็ตาย ก็ตาย
ลุงนั่งเถอะ
ตาย
ลุงนั่งดีกว่า
ก็ตายก็ตายเลยพวกก็ไปหามันเลยนะ
ไม่ต้องว่า
เลยพวกก็ไปหามันเลย แบกศพเราไปทิ้งด้วยไกล
ลุงตายก็ตายแต่ต้องตายตรงนี้ดีกว่า
วากด้วย ฝากเราด้วยฝากด้วย
จุดที่ลุงต้องตายมันคือตรงนี้
ฝาก ฝากฝากหน่อยใครฝากหน่อย เออชีวิตผมใกล้จะดับศูนย์
เกต
ใกล้จะดับเออก็ให้คุณพูดก่อนจบก่อนดิ
รอลุงลุกรอลุงลุก
ดับศูนย์ซะแล้ว
โอเคเน่าแล้ว
เน่าแล้วเน่าแล้ว เน่าไวมาก แต่เป็นจอมบี้จอมบี้แดกจะหมองเอื้อ เอื้ออย่าตื้อผม
ผมจะเก็บไว้อย่างดี ลุงไม่ต้องห่วงลุงตายแล้วลุงสงบแล้ว ไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี่นักดนตรีอ่ะเป็นนักดนตรีอ่ะแบกกีตาร์เนี่ย <laughs> ฝังเลยเหรอ ฝังเลยเหรอ
ไปแบกศพไปฝัง
ดีนะยังมีคนฝังให้
เออกบกบ